ถ้าเป็นมังกรหรือเทพ เป็นเทพเจ้ามังกรไม่ได้หรือไง ทำไมเธอไม่ตั้งคำถามแบบนี้กับดราก้อนบอลบ้างเวลาแบบทำไมเราต้องมีลูกแก้วมังกรและเทพเจ้ามังกรคืออะไรตกลงท่านเทพเจ้ามังกรจะเป็นเทพหรือจะเป็นมังกรทำไมต้องมาตั้งคำถามนี้กับฉันในขณะที่อย่างอื่นแกไม่เห็นตั้งคำถามเลยอะทำไมเธอไม่ถามว่าทำไมต้องเป็นนักรบมังกรตกลงเธอจะเป็นนักรบหรือเธอจะเป็นมังกรหรือเธอจะเป็นแพนด้าทำไมไม่เลือกอะไรสักอย่างทำไมถึงถามแต่ฉัน Why ท่านเทพเป็นจุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารให้พวกเราลุมแกล้ง เธอกล้าพูดว่าฉันเป็นจุดต่ำสุดในห่วงโซ่อาหารอย่างนั้นเหรอเจ้ามนุษย์ ตัวกระจ้อยล่อยตุตะที่แสนจะไร้ความสามารถเรียบร้อยเอาไป300วิดูสิทีนี้ก็จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่มันอยู่จุดสูงสุดสูงสุดจุดสูงสุด ที่นี่ก็จะได้รู้ว่าใครมันอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร นี่แน่ท่านจากเทพเจ้าตกนรกไปซะ